สวัสดีครับผมสวัสดีคุณผู้ชมกันทุกๆคนด้วยนะครับขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกคนกลับเข้าสู่ช่อง CHALERMWONG นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาแจกรหัสเน็ตฟรีนะครับวันนี้นะครับเป็นเครือข่ายของ True Move นะครับวันนี้มีทั้งหมด 6 ตัวนะครับก่อนที่จะไปรับชมกันเนี่ยนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมในต่อๆไปนะครับก็โอเคนะครับวันนี้มีทั้งหมด 6 ตัวนะครับก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับก็ไม่ควรมีตังค์ในซิมเพื่อป้องกันการโดนหักเงินนะครับแล้วก็อีกหนึ่งข้อเลยก็คือแนะนำว่าใส่ให้ครบทุกตัวนะครับเพราะว่ารหัสเน็ตเนี่ยนะครับมีเงื่อนไขนะครับถ้าซิมของคุณนะครับตรงตามกับเงื่อนไขของรหัสเน็ตนะครับก็จะสามารถใช้งานได้นะครับแต่ถ้าไม่ตรงตามเงื่อนไขก็ไม่สามารถใช้งานได้นะครับผมโอเคครับก็ก่อนที่จะไปรับชมคลิปเนี่ยนะครับกดไลค์ด้วยโอเคครับสำหรับรหัสเน็ตตัวแรกนะครับดอกจัน935ดอกจัน9สี่เหลี่ยม ดอกจัน935ดอกจัน9สี่เหลี่ยมนะครับสำหรับรหัสเน็ตตัวนี้เนี่ยนะครับผมก็เคย แจกไปแล้วนะครับแต่แน่นอนว่าก็ยังมีคนที่อาจจะยังไม่ได้ดูนะครับเพราะในคลิปนี้ผมก็เลยมาแจกอีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับรหัสเน็ตตัวนี้เนี่ยนะครับ2กิกนะครับผมใช้งานได้30วันหรือว่า1เดือนเลยนะครับ รหัสเน็ตตัวนี้นะครับเป็นรหัสเน็ตฟรีของพม่านะครับแต่คนไทยก็สามารถใช้งานได้เช่นเดียวกันนะครับผม ก็แล้วก็ใครที่อยากจะเปลี่ยนจากภาษาพม่าเป็นภาษาไทยเนี่ยนะครับก็รับชม ได้ในท้ายคลิปก็แล้วกันนะครับผมสำหรับตอนนี้ก็เดี๋ยวผมก็จะแจกให้หมด6ตัวก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะบอกวิธีเปลี่ยนภาษาก็แล้วกันนะครับผม ตัวนี้นะครับสามารถใช้งาน ได้อยู่ที่30วันนะครับแล้วก็คนที่เคยสมัครแล้วเนี่ยก็สามารถสมัครซ้ำได้นะครับก็ลองสมัครดูกันอีกรอบหนึ่งก็แล้วกันนะครับ แล้วก็สำหรับรหัสเน็ตฟรีตัวที่2ดอกจัน900นะครับดอกจัน3510สี่เหลี่ยมนะครับ ดอกจัน900ดอกจัน3510สี่เหลี่ยมนะครับผมสำหรับรหัสเน็ตตัวนี้นะครับ1กิกนะครับผมใช้งานได้1วันนะครับสำหรับตัวนี้เนี่ยผมก็แจกแล้วนะครับเช่นเดียวกันแต่ยังแจกไม่บ่อยมากนะครับก็ยังสามารถใช้งานได้อยู่นะครับก็ลองไปสมัครดูก็แล้วกันนะครับผม สำหรับรหัสเน็ตฟรีตัวที่3นะครับดอกจัน9 878นะครับดอกจัน0979สี่เหลี่ยมนะครับสำหรับรหัสเน็ตตัวนี้นะครับดอกจัน878ดอกจัน0979สี่เหลี่ยมนะครับตัวนี้เนี่ยผมไม่ค่อยได้แจกนะก็นานๆทีจะเอามาแจกนะครับสำหรับรหัสเน็ตตัวนี้นะครับ1กิกนะครับผมใช้งานได้1วันเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็สำหรับตัวที่4นะครับดอกจัน935นะครับดอกจัน53สี่เหลี่ยมนะครับ ดอกจัน935ดอกจัน53สี่เหลี่ยมสำหรับรหัสเน็ตตัวนี้นะครับ ไม่อั้นนะครับผมใช้งานได้30วันเลยนะครับผมดู YouTube ได้นะครับ Facebook Line TikTok นะครับผมเล่นเกมได้หมดเลยนะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับ แล้วก็สำหรับรหัสเน็ตฟรีตัวที่ 5 นะครับ ดอกจัน 878 นะครับ ดอกจัน 0975 สี่เหลี่ยมนะครับ ดอกจัน 878 ดอกจัน 0975 สี่เหลี่ยมนะครับสำหรับรหัสเน็ตตัวนี้เนี่ยผมก็ไม่ค่อยได้แจกเช่นเดียวกันนะครับ ก็นานๆทีจะเอามานะครับผมก็สำหรับตัวนี้เนี่ยนะครับผมก็ไม่อั้นไม่ลด speed นะครับผม ใช้ได้นะครับเฟซไลน์เลยนะครับผมอยู่ที่ 1 วันนะครับผมก็เล่นเฟซได้เล่นไลน์ได้นะครับผมตัวนี้นะครับ แล้วก็สำหรับรหัสเน็ตฟรีตัวที่ 6 นะครับ ตัวสุดท้ายนะครับ ดอกจัน 878 นะครับ ดอกจัน 0985 สี่เหลี่ยมนะครับ ดอกจัน 878 ดอกจัน 0985 สี่เหลี่ยมสำหรับรหัสเน็ตตัวนี้นะครับผมเล่นไลน์ได้เล่นเฟซได้นะครับผมใช้งานได้อยู่ที่ 30 วันเลยนะครับหรือว่า 1 เดือนนะครับ ก็สามารถเล่นเฟซเล่นไลน์ได้ปกติเลยนะครับผมใช้งานได้อยู่ที่ 30 วันหรือว่า 1 เดือนนะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ทั้งหมด 6 ตัวก็แจกครบไปแล้วนะครับ ก็สำหรับใครที่สมัครได้นะครับสำหรับรหัสเน็ตตัวแรกเนี่ยนะครับใครที่สมัครได้นะครับผมก็มันเป็นภาษาพม่านะครับ วิธีเปลี่ยนเป็นภาษาไทยก็แค่กด 9304 นะครับหลังจากนั้นให้กดโทรออกนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็รอนะครับผมฟัง call center พูดสายให้เสร็จนะครับ หลังจากที่ call center พูดสายเสร็จแล้วเนี่ยนะครับให้กด 1 นะครับ โอเคครับ หลังจากนั้น call center ก็จะบอกโอเค คุณเปลี่ยนเป็นภาษาไทยแล้วก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยวางสายได้เลยนะครับ โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้มีประมาณนี้นะครับ หากใครชอบฝากกดไลค์ด้วยนะครับผมใครใส่ได้ไม่ได้ยังไงฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปด้วยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ